สวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปส่วนหนึ่งนะครับที่ผมทำขึ้นมานะครับแล้วภาพที่ว่านะครับโอ้โหน้ำหูน้ำตาแทบกระเด็นครับโอ้โหดีที่ผมว่ากับเพื่อนนะครับถ้าเกิดผมว่าคนเดียวนี่คิ้หขี้ตาแหลกขิ้หายแน่ครับไปฟังกันเลยครับผมรักน้องแคบเนาะชูนุกันทำไม เ,เธอทำให้ทุกทุกอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยกมองเธอยังไม่ไม,ไมีเงินใครเพียงแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นาน,านๆเร็วได้ only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการเธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลถ้าหยุดเวลาได้สายตาเธอถ้าหยุดเวลาถ้าหยุดเวลา,า,ลา,า,ลาด้สายตา เกัแสงกว่าที่จะหยุดเวลาหมดแรงจนดินสะดุดเมื่อตอนที่หยุดแล้วหันมามีว่าเป็นใครก็หันตาเธอจังหีโลกทั้งใบหุนช้าลง่างดูเหมือนจะสดใสเมื่อตอนที่เธอทำหน้านงง,งชี e บอกหน่อยทำไมเธอถึงดูดี t e นมี t ่ h a ันกวน g ้ t ค e ดอยู่ว่า mean ีแอบยิ้มแอบมองเธออยู่ใกล้ๆก็สายแลย้ว know what's going on อยู่ตรงนี้อยากไปไหนเลยเธออาจไม่รู้เธออาจไม่รู้ว่าใครก็ชอบเธอ All you g o t t o do you g o t t o do แค่มองอบเธอกระจ เราไปมันสายลมแล้วเธอจะรู้ตัวไหมว่าของใจจะหลายคนมันหลกทั้งใบไม่มีแหวนนุ่มถูกชั่วกันหนาโดไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองเธอยังไม่มีในในใ <S <S เงื่อนไขเพียงแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานๆเดียวได้ only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการาเธอเปลี่ยนทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาล เธอทำให้ฉันมันอยู่ในฝันจนแทบจะลืมเวลาตื่นอยากจะลองหลับกาแต่เธอไดมองกลับมามันคลับคลายคลับคลายแล้วเธอก็เดือลับลาไม่ได้ยินคำพูดเลยก็บความทำตัวให้ฉันเป็นได้แค่คนที่เธอไม่เคยจะจำ มันเวทมนต์อีสคาดับแมจิกย่าเล่นคนไม่เก่งอย่าสิบที่อยู่ที่ไหนและเล็กไม่แฮปปีไม่รู้จะนีคุดกละหักถ้าตื่นขึ้นมาในพรุ่งนี้ทั้งโลบแลนมีแค่สองเราบางทีในฝันเอาไว้เธอคงไม่เข้าใจมันอาจจะมีสักวันไม่ว่าจะนานเท่าไหร่เวลาเราขึ้งไปไม่มีไรโน้มถล่มชั่วขณะนั้นไม่มีอะไรที่ต้องห่วง เธอทำให้ทุกกอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองเธอย่งไม่มีเงือนไขเพียงแค่เสีนทาทีได้เป็นเวลาที่นาน You're t h ้ only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการาเธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลเธอหยุดเวลาด้วยสายตาเธอเหยุดเวลาทีาา่หยุดเวลาที่สาา